สวัสดีค่ะนะคะมาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้นะคะวันนี้นะคะณมารีวิวนะคะรถบรรทุกห้าตันนะคะให้กับลูกค้านะนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในรถตอนเดียวที่บรรทุกห้าตันนะคะเป็นเพลาลอยนะคะติดต่อณได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขในการออกรถได้เลยนะคะวันนี้รถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะเป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ เจ ปี สองพันยี่สิบ นะคะตอนเดียวราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะโฉมนี้จะเป็นโฉมหมูป่านะคะมีไฟตัดหมอกนะนะคะเป็นสีเทานะคะสีเทานะเทาควันบุหรี่นะหรือสีเทาธรรมดานะมันก็จะสวยมากอ่ะคือบอกเลยว่าลูกค้าจ๋ามันสวยมากๆเดี๋ยวเราไปชมกันสักนิดนึงนะว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรบ้างนะคะอันนี้นะคะยางใหม่นะคะแม็กไลเวลนะคะแม็กไลเวลนะนะคะตัวนี้นะกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นตัวตัว J นะคะลูกค้านะตัวนี้นะคะแม็กบรรทุกนะมากับรถเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียดนะและเงื่อนไขในการออกรถนะคะสำหรับรถบรรทุกนะคะห้าตันนะอาชีพไหนรายได้เท่าไหร่นะคะเรามาคุยกันนะคะลูกค้านะมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะขอแค่ลูกค้าเปิดใจนะคะแล้วมาคุยกับเรานะ นะคะ ตอนนี้นะคะแหนบแน่นนะคะแหนบจะสวยมากๆนะคะมีโชคนะมีโชคนะคะบอกเลยนะคะลูกค้าท่านใด นะคะ ที่สนใจนะคะอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ โทรหานะได้เลยนะคะแต่เราแจ้งนิดนึงนะคะคันนี้ติดจองรอผลนะคะแต่สเปคแบบนี้มีนะคะแต่ด้านหลังจะไม่ใช่เป็นแม็กบรรทุกนะลูกค้าจะไม่ใช่แม็กบรรทุกนะคะก็จะเป็น กระทะผ่า นะคะตอนนี้นะคะเพลาลอยที่ร้านเราทยอยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างเยอะเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบรายละเอียด นะคะอยากทราบรายละเอียดในการออกรถนะแจ้งได้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวอย่างคันนี้กับคันนี้กันสักนิดเนาะ ว่ามันจะสวยสักแค่ไหน นะคะ นะคะคันนี้นะคะภายในนะคะเป็นเบาะสีดำนะคะเป็นตอนเดียว นะคะคอนโซลนะทั่วไปนะคะ คันนี้ไมล์จะอยู่ที่แสนกลางๆนะคะแสนกลางๆนะ รถบรรทุกห้าตันนะคะเราไม่ได้เน้นภายในกันมากนะ เราจะเน้นไปที่โฉมบรรทุกมากกว่านะคะว่าบรรทุกอ่ะมันจะได้มากน้อยแค่ไหนแหนบแน่นไหมแหนบสวยไหมนะคะตัวนี้นะคะรถที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าย้ำอีกครั้งนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ เจ นะคะปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตรงนี้นะคะลูกค้าอยากได้สเปคแบบนี้มาคุยกันได้นะคะอ่ะมาคุยกันได้เลยนะคะอาชีพไหนรายได้เท่าไหร่นะคะอ่ะ สาถึงจะสามารถออกรถเพลาลอยได้นะคะต้องมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตเรามาคุยกันใช้เงินดาวเท่าไหร่นะคะลูกค้าโทรหานะได้ที่ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้านะคะ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สอง สี่ เก้า นะคะ หรือ add ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ ติดตาม YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับณด้วยนะคะ เดี๋ยวนะจะมารีวิวรถบรรทุกรถเชิงพาณิชย์คันไหนให้ลูกค้าอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ วันนี้ณลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ